สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณอ่าตีห้านะคะตีห้าสี่สิบนาทีนะคะ วันกับคุณปีเตอร์กำลังเดินทางไปที่อ่าเมืองแมรี่วิลนะคะ ไปดูไปดูวัวที่ต้องการจะซื้อนะคะ ก็ขับรถออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มาพักค้างคืนอยู่ที่เมืองใกล้ๆนี้นะคะ ก็เดี๋ยวกำลังออกเดินทางไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จากโรงแรมที่พักนะคะ ก็จะมาอยู่นี่สองวันเพื่อที่จะไปดูวัวที่เราต้องการจะซื้อนะคะ เรามี list รายชื่อวัวเอ่อหมายเลขวัวต่างๆ ที่เราต้องการจะดูแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเข้าไปดูหน้างานจริงว่าอ่ารูปอ่ากายภาพต่างๆ อะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ที่เราเอามาประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอให้ดูได้นะคะ วันจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ วิธีการขั้นตอนการเลือกซื้อวัวนมนะคะ ในเวลาที่เราไปซื้อวัวนมจากฟาร์มอื่นนะคะ ว่าเราดูจากอะไรบ้าง เดี๋ยววันให้ดูนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะ เพราะว่าหนึ่งคือวันเป็นคนถ่ายวิดีโอเอง แล้วก็เป็นคนทำงาน แล้วก็วันต้องเคลียร์เอกสารตรวจรายการต่างๆ ให้ให้กับคุณปีเตอร์ด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะถ่ายวิดีโอไม่สะดวกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมช่วงหลังอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไปดูวัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือน่าจะใกล้ถึงฟาร์มแล้วค่ะ ประมาณสักสิบห้านาที อันนี้วัวที่ฟาร์มที่เรามาดูนะคะ มีอยู่ประมาณหนึ่งพันสองร้อ ตัวนะคะ ตอนนี้เวลาที่เราซื้อวัวเพิ่มเราจะอยากจะซื้อวัวที่เป็นพันธุ์เจอร์ซี่นะคะ เราไม่เน้นโฮลสตีนเนาะที่ฟาร์ม เพราะว่าที่ฟาร์มเรา น้ำนมที่เราผลิตส่วนใหญ่ส่งทำ พวกชีสชนิดต่างๆนะคะ ไม่ได้ทำพวกนมบรรจุภัณฑ์นะคะ แต่ว่าเรายังมีพันธุ์โฮลสตีนอยู่นะคะ โฮลสตีนคือ พันธุ์ที่เป็นขาวดำ วันเคยอธิบายก่อนวิดีโอก่อนหน้านี้เนาะว่ามีพันธุ์อะไรบ้างที่เป็นพันธุ์โคนม ตัวนี้ถ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดวงตาสวยๆจะเป็นพันธุ์เจอร์ซี่นะคะ เราเน้นซื้อเจอร์ซี่นะคะ ตอนนี้
So I don't know if you, do you wanna, uh, when I walk in the back, I'll mark the back. Are you gonna start marking ahead? Or? Yeah, this one we want. We want that. We want that one. With the green tag. Green tag.
วันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะคะสำหรับการไปเลือกซื้อวัวเพิ่มนะคะ วันนี้ได้วัวมาทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวนะคะ อ่าคิดเป็นเงินอยู่ที่ประมาณสองแสน สองแสนเจ็ดพัน สองแสนเจ็ดพันดอลลาร์นะคะ เพราะว่าวัวหนึ่งตัววันนี้นะคะ ที่เราซื้อเราให้ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบดอลลาร์นะคะ ต่อวัวหนึ่งตัวได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวก็ประมาณสองแสนนิดๆนะคะสองแสนดอลลาร์นะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ เท่าไหร่อ่ะเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะ วันนี้แล้วก็ จ่ายเงินเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทาง ขนส่งนะคะ รถขนวัวก็จะมารับวัว ก็เดี๋ยวเขาน่าจะส่งวัวให้ก็คือส่งวัวออก วันนี้เลยนะคะ เดี๋ยววัวก็ไปโหลดลงที่ฟาร์มวันนี้นะคะ อ่าส่วน วันกับคุณปีเตอร์ก็เดินทางไปอีก ฟาร์มหนึ่งนะคะ เพื่อไปซื้อเพิ่มนะคะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะมาทำการโหลดวัวแล้วก็เอาไปลงที่ฟาร์มเรานะคะ เดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มอื่นต่อนะคะ โดยหลักๆนะคะ เวลาที่เราจะไปซื้อวัวนะคะ เขาจะส่งพวกเอ่อ record หรือพวก information เกี่ยวกับวัวเกี่ยวกับฟาร์มของเขาก่อนนะคะ เราก็จะดูหลักๆเลย การเตรียมอ่ะการเตรียมข้อมูลช่วงแรกนะคะ ก็จะดูอ่าผมว่าเขาส่งข้อมูลมาให้แบบนี้นะคะ อันแรกที่เราจะดูเลยคือเราจะดูว่า วัวตัวเนี้ยให้น้ำนมนะคะรีดผ่านการรีดนมให้น้ำนมมาแล้วกี่วัน แล้วให้นม อ่าปริมาณเท่าไหร่ นะคะ เราจะดูที่ ผ่านการรีดนมมาไม่เยอะ แต่ให้น้ำนมปริมาณที่เยอะ หรือผ่านการรีดนมมาแล้ว ถ้าให้ปริมาณที่เยอะ เราก็แค่มา อ่า compare ดูว่า อ่าสมควรที่จะซื้อหรือเปล่านะคะ เราจะดูอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปดูในเชิงกายภาพอีกทีหนึ่งไปดูที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเข้าไปที่ฟาร์มเราจะมี record อยู่แล้วว่าวัวตัวเนี้ย เราต้องการซื้อ แต่เราก็คือต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งมันอาจจะมีวัวตัวอื่นที่ อ่า record อาจจะไม่ดี แต่พอไปดูหน้างานตัวกายภาพรูปลักษณ์ภายนอกของเขาดูดีอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ก็จะเลือกภายในวันอย่างวันเนี้ยถ้าสมมติไปเนี่ยวันจะดูอยู่ อ่าเขาจะล็อกวัวไว้ให้นะคะ วันก็จะอยู่ด้านหน้าเพื่อดูหมายเลขวัว แล้วก็ดู record information ต่างๆ ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับวัวนะคะ คุณปีเตอร์เขาจะอยู่ด้านหลัง เขาจะคอยเช็คหลักๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการซื้อวัวหนึ่งเขาดูอะไรเขาดู ตัวเต้านมนะคะ เต้านมวัวต้อง อ่าดิ่งลงตรงทั้งสี่เต้านะคะ ไม่มีงอหรือว่าไม่มีเขาเรียกว่าหัวนมเขาเรียกกันนะ หัวนมบอดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรา ต้องการรีดวัวนะคะ เวลาเอาเครื่องเข้าอะค่ะ เครื่องเข้าเครื่องเต้าสีเต้าของเขาอะมันต้องตรงนะคะ แล้วก็สองดูที่ฝ่าเท้า ฝ่าเท้าต้องไม่มีเชื้อโรค ไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณปีเตอร์เขาจะเป็นคนดูนะคะ วันจะไม่ได้ดูอยู่ข้างหลัง วันจะดูอยู่ข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็สามก็คือตัวรูปลักษณ์ ตัวขาแข็งแรงสมส่วนหรือเปล่านะคะ แต่ดูหลักๆ คือต้องดูหัวนมกับช่วงฝ่าเท้าของเขานะคะ แล้วก็ที่เหลือถ้าสมมติมีตัวไหนที่ไม่มีใน record ที่เราบอกว่าเราต้องการอย่างเงี้ยคุณปีเตอร์เขาแต่เขาสนใจเขาก็จะถามวันว่า ขอ record ตัวนี้หน่อยว่า เป็นยังไงนะคะ วันก็จะเช็คให้เขาว่าอ่ะตัวนี้รีดนมมาแล้วเท่าไหร่นะ ให้น้ำนมเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ในช่วงตั้งครรภ์ไหมถ้าอยู่ในสามเกณฑ์เนี้ย แกก็จะเลือกนะคะ ก็จะซื้อไปสรุปวันนี้ก็ได้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกตัวนะคะ ก็ประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยว จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถ ไปอีกที่หนึ่งนะคะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์หน้า ก็น่าจะ ตะเวนออกเดินทางหาซื้อวัวเพิ่มนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะขยายฟาร์มด้วย แล้วก็ฟาร์มที่เขาขายให้เราก็จะเป็นฟาร์มที่เป็น อ่าฟาร์มแบบเล็กๆนะคะ ฟาร์มที่ทำกันภายในครอบครัวมีวัวแบบ หก หกร้อยตัว หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยตัว สองพัน ไม่เกินประมาณนี้ค่ะ เราก็ไปซื้อเพิ่มเพราะว่าเขามีเขาทำกันเป็นแบบครอบครัวเขาไม่มีคนที่แบบมาทำงานเพื่อ ให้พอกับวัวที่เขามีนะคะ ก็เลยต้องขายออก เราก็จะไปรับซื้อตามฟาร์มเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปต่อแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ